สเปกมีแบบใดฉันน้องสเปกอะแบบใดก็ได้สเปกกัแบบใดก็ได้โบเลือกอยู่แล้วเนาะแบบมีบ่แนวผู้ชายเป็นอยู่น้องบ่มักก็แบบผู้ชายแบบโบเรื่องนะคุยแบบโบมี่เรื่องแบบบ่มีเหตุผลโอ้บ่มักคนบ่มีเหตุผลกินเหล้าชูยานี่ลมได้บ่กินเหล้าชูยาแต่ว่าต้องกินเพราะประมาณกินแล้วบ่มากหายเฮาวสินะกินแบบพอประมาณเนาะ กินยำมีมูมีมพวกผลิตมาเทีย่ยวน้ำกินประจำกินแล้ววายกับบอโอเค,อเคจะสบายดีกูที่ติดตามเลยครับสมบเซอร์ทุกทุกทานเพาะว่าจะเป็นภายในหรือวต่างประเทศกะ ตอนหับเขาสู่ซองบะเสร่แนลอีกคือเก่าคือเดิมมือนี้ก็ได้เนาะกะับเชนเก่าเชนเคยมือนี้ก็พาเอฟซีมาโอมาลมกับสาวโสดนาหม่สาวโสดนาตาดีเปิดใจหาคุณคุยคือ 9, เอก,อก่าเพื่อนเนาะกับสีได้มาโอมาล้มกับน้องเพิ่นเป็นครั้งแรกบะเสร่ก็ได้เนาะก็มาพบมาพ่อกันทั้งที่และพี่องเอยทางไห้ทางหน้าของน้องเพื่อนเพราะว่าน้องเพิน่นกันนอนไห้นอนนาประจํา จะจีได้เข่ามาโอมาลมมาสัมผัสมาเพื่อนพ้อร่มกันาหากว่าทามใด้ดผิดพลาดหรือว่าปร่เหมาะสมกับขอโทษขออภัยนำเอฟซีลายๆเนาะโดยโดยสบายดีเรื <laughs> ่อยๆพี่น้องเอาน,น,นี่กาฟเอฟซมาโอมาลบกับสาวโสดหน้าใหม่คือเก่าคือเดิมเตยว,ว่ามนนี่เป็นมือทำพิษที่ได้เปิดคลิปองเนาะ พบมาพอกันคือทั้งพี่ละทั้งให้ทั้งหน้าคือเก่ามือนี้ก็ได้พี่น้องเฮ้ยพี่น้องเป็นนอนนาบ้างดีว่านอนบ้านบ่นอนนาโอ้โด้วยด้ยซื่อช่างนองซื่อเดือนเพ็ญสาวเดือนเพ็ญโดยโอ้เดือนสิบห้าค่ำจักปีเลยน้องปัจจุบันเลยแปปีสิบแปดปีนอนนาประจำบ่คือว่านั่นไรนอนนาประจำย้ำหน้าแรงกับบริษัทเขาบ้านบ่ เกี่ยวเข่าแล้วว๊าใกล้สีแหลาเลยยังเกี่ยวได้จากมือเลยสี่หางมือเอ่อเกี่ยวได้สี่หามือหลายคนมาเกี่ยวช่วยกันสามคนสามคนโดยมีพ่อมีแม่แต่มีน้องดูเพื่อนนำกันเนี่ยหลายคนมาครอบครัวมีพ่อตู้อยู่เพื่อนผู้เดียวมีพ่อตู้อยู่เพื่อนผู้เดียวโดยนำครอบครัวทั้งเบิดนี่มีเท่าไหร่รวมบดเลย ทีป่าค้นปูโดยทั้งป่าทั้งอย่างหล้งพิไทยหลวงพิไทยปูโดยอยู่ในปัจจุบันก็มีพ่อตู้มีพ่อมีแม่มีเจ้าเนาะโดยเห็ดนาแต่ละปีได้เข่าลายปูเห็ดนาแต่ละปีโดยพ่ออยู่พ่อกินโอ้ได้บอลลอยห้องบอลลอยสอบหอดเนาะโดยน้องนี่เป็นลูกสาวผู้ที่เท่าไรลูกสาวเดียว ลูกสาวเดียวโกบกกแม่หล่ากแม่นนอัแล้วบาทเนี <inh ales> ่ซสาวเดียวถือว่าพ่อแม่พ่เห็นนาโดยโดยโดยที่ผ่านมากเคยไปหาเงินหาังทางฝั่งไทยอยู่บอไปครับพ่อแม่เคยไปเนาะโดยโอ้โดนระปบะมานี่เขา สี่ปีละชิคขอาตสี่ปีเลยโดยโอ้ไปแต่น้อนยังน้อยบคือไปได้ไปนี่ไปแต่ยังน,งน้อยได้เห็นหนังสืออยู่บ่วศนะา<ด>เห็นอยู่ไทยเลยโดยโอ้จบห้องมอมอใดจบพอปอหา่าพอพอกับแม่พามาบ้านก่อนโอ้จบปะหากับพอแม่มาบ้านโดย,โ,ดยโอ้คือเรไปตอนมอหนึ่งอยู่ทางที่ซะพอกับแมแวแต่ก่อนบอมี เอากรับผมมีทายแองกิลชงเขียนต่อก็เลยพอสำนักนคือจบอยู่ไทยปรหาเนี่ยตัวซื้อลาวออกก็อ่านได้ภาษาลาวโดยอ่านได้เขียนได้เนาะโอ้ย่านว่าอ่านภาษาลาวเขียนบ่ได้ได้เนาะโดยโดยถือว่าจบปรหาแล้วก็มาโดยตอนนั้นเพิ่นพาไปเห็นใหญ่ในตอน ก็อยูช่วงกักทุเรียนชุดปามกันใช้เวลาจะปลูกกระายปีเติบเนาะก็เลยมันก็กลับมาอยู่บ้านเห็ดไ้เห็ดนานอกจากเห็ดนาแล้วก็มีอีกแบบอซิบเสริมกับเห็ดเรียกเสริมสวนมันแล้วก็ปลูกผักโอ้ปลูกมันต้นหรือมันสัมปลังทำเลยเนาะกับช่วงหน้าแล้งก็ปลูกผักพร้อมปลูกปลายขายว่าน้องคือปลูกพอได้กินกันพอได้กินขายน้น ถ้ามีกขายน้ำเนาะขายส่งตลาดแรงหรือขายน้ำบานเฮาเนี่ยน้ำบานกับตลาดแรงน้ถ้าเป็นวันวันเฮาก็มีวันคานกับวันพระหัสเนาะเป็นตลาดนัดกะเอาเมื่อขาย,ยตลาดแรงกอาไปขาย,ยน้องบอกคนเป็นคนขายหรือพ่อแม่แม่แม่เป็นคนขาย,ยนอ้องเป็นคนหกักษาโดยคือ,อปลูกนาแรงก็มีวสชพนธําหุดนาะคหืออไปนะขุน้ำก๊อกขุดน้ำก๊อก็ด ปัสไซใดก็คืออะไรบ่หิมบ่หิ่มหิ่มเอาโดยคือปใสไซใดแบบเดซเลยบ่แม่นบ่โอรมันกัดมันกัดใช้เวลาโดนเติมแล้วจึงแล้วเนาะจนว่าปลูกไปขายนะหาบเอาพวน้องหรือว่าแบบใดๆหาบเหนมช้คุแล้วก็หาบเอาแต่ละมือต้องได้ฮุดโดยโดยโดยที่ว่าทำธรรมดาใช่ไหม ผักก็ขายเขาก็ขายเนาะได้หลายมันต้นแต่ละปีนีหลายบนลายหับน้องได้ขายมันต้นเนี่มันกับบนลายเป็นได้เงี้ยละหมืน่มนปีหนึ่งเนาะ,ะปีนี้ก้นแล้ว่ปีนี้ยังอยู่ยังบรนินกุลปีนี้กับปีกายนี่อันใดมันงามวัวปีนี้ปีนี้มันงามขัวแสดงว่าต้องได้เงินหลายกว่าเ่า ดูดูเสดระเลยเป็นลายกว่าเก้าพีนาเอ้ยปลูกน้ำนาเลยหรือปลูกคนอื่นปลูกน้ำนาปลูกอยู่หน้าตัวเองนี่เลยโดยโดยโดยงกล่องบน้องคือว่าแบบใดยพอเห็ดเองแบบเราแบบมีเงินจ้างเป็นทางล่ะกาแบบปลูกเลยวะหรือว่าเห็ดแบบคือว่าขุดคุดเอาเชียมจกขุดเอาโดยมีแต่พอเห็ด เห็ดน้ำพิ่นอยู่โอ้กะซวยเพิ่นอยู่เนาะโดยโดยโดยทือว่าตอนนี้ก็แต่ละคนพุ่นละเกี่ยวเขาแล้วพุ่นแล้วเนาะโดยได้ลายมืดละเกี่ยวเขาค่ะสีหามือสีหามือก็เกือบแล้วแล้วบวชเือไปได้ยังเกี่ยวแต่เขาดอโดยโดยโดยบีน้อนบีนอนคือนอนหน้าประจําแบบเป็นบุญเป็นยังก็ได้ไปหลินนะมูจังวะใช่ไหมไม่ได้ไปหลินโดย โอยันว่ามีบุญมีศีลก็เข้าไปบ่ได้เขา้านาปั้งไกลบ้านเนาะโดยเขาสิเขา้าไปปั้งย่านยันผีเนาะ <laughs> เอ,อ่อเฮ็ดได้สปอรนี่ผู้บ่าวผู้แพ้ได้จักกามีน้ามูอยู่พ่อปัจจุบันนี่บ่บ่มีโดคงเนี้ยผู้บ่าวบ่เห็นเนาะโดย <laughs> ชุดแต่หน้าประจับ แบบเป็นยำเทศตกอกเทศกาลกันเคยเข่าอยู่บนองบานกะเข่าอยู่เข้าไปหาหลิดน้ำมูลอยู่เนาะโอ้กับบอมีผู้บ่าวโดยเป็นผู้งามพักเนี้ยคือผู้บ่าวบ่มีซาบานกะบ่บมีโทรศัพท์เนาะโอ้มีโทรศัพท์บ่โดยอืมสมพอเลยสะ่ะบังเถี่อผู้บ่าวเห็นอยู่แต่บังกามาจีบอยู่เทียงนากะบ,บ่ได้แล้วเนาะถ้ามีโทรศัพท์ใครได้บังเถื่อโทรหาฮะนะปีเห็นอยู่งานบุญพัด บอกกลามาเที่ยงนาแล้วก็เลยบริจิตถ้ามีโทรศัพท์บางเทื่อ้แลกเวอร์กันนะโบมีโทรศัพท์โดยกะึ้นอยากได้อยู่บนองโทรศัพท์นี่โดยขึ้อยากได้อยู่เนาะก็ที่ผ่านมาก,กะเคยขอพอ่พอขอแม่อยู่พ่ออะไรโบมีก็คือกับโบมีก็เลยไ่ได้ขอแบบเห็นว่าครอบครัวนี่แบบบึ่งกะบบมีหู่าบโบมีเนาะ ก็ในใจก็อยากได้ยูโทรศัพท์ก็เลยกบได้ขอโดยคอทาขอกคออ็คือสีบอได้ขึ้นไปสนซีบอโดยโดยโดย,โดยถ้ามีโทรศัพท์บุ้เทียบผู้บ้าก็สีผู้บุ้งเทียมีผู้บ้านะมู้เนาะ <c oughs> คือ,อยากมี้จะว่ผู้บ้าเลยคือ,อยู่จากได้อยู่เนาะโดยแต่ว่าบม,มีคนมาจีบ เวลามือหล่นบ้านเล่นยาบุญยามหยังนี่ก็เห็นอยู่ว่าแบบผู้ถี่สเปกในงานบุญในงานหยังผู้บ่าวนี่นะก็มีก็มีอยู่เนาะอแต่ก็ถือว่าแล้วเฮาเห็นเฮาก็ย่างไปเนาะแบบผู้นี่ถึกใจหันนะก็เคยเห็นเคยมีอยู่ก็คือว่าเขาเป็นผู้หญิงกับ่กล้าจีบเลยเนาะเห็นกยูเนาะโอ้โดยดๆพี่น้องเอ้ย เห็นได้จริงได้ผู้บ่าวปันเขานอนบ้านตอนแล้วเนาะ <c oughs> บังเถ้าผู้บ่าวเห็นนะนะเต๋อผู้บ่าวไปหลินนำพระชายน,นอนเฮือนถุงมือนี่ใชนเนาะผ้าตู้ผ้าตู้นอนคนเดียวโดยบัดในย,ยู่ในกินในสารน่องเมื่อส่งบไปเลยไปเลยพอกับแม่พ่อกับแม่เมื่อส่งโดยโอ้น้องนี่อยูหน้าประจําเลยโดยยกเว้นว่ายี่ยมีบุญมีชินเนาะ กับบอสเสิรกับพาเอฟซีมาลมสาวมาสัมผณ์ผู้สาวแบบบ้านๆงามแบบธรรมศาสตร์พี่นอ้องเอ้ยคือตอนนี้ขึ้นเดกไปไทยหาเงินหาคำอยู่ป่ะเนาะขึ้นอยู่ขึดด้นเกไปอยู่เนะาะวางแผนว่าจะได้ชะปัจจุบันไนยก็ขึ้นไหวว่าทำแบบงานก็นอยากไปอยู่คันน้อมีงานก็นอยากไปอยู่เนาะ แบบเป็นบัตรเป็นยังนี่ก็มีแล้วว่าปัจจุบันนี่ดยพสปอร์ตก็มีแล้วแสดงว่าเคยไปเธอหนึ่งแล้วสนอกจากไปกับพ่อกับแม่แล้วนี่เคยไปแล้วว่าบัตรไม่ต้องบวกอะไรไปจากพ่อกับแม่พุณนะพ่อดยแล้วก็ต่อต่อได้ยู่ได้ปีนึงกับพ่อกับแม่ก็พามาโอ้ถือว่าต่อบัตรแล้วก็ได้ปีนึงนะครับแม่พ่อแม่พามาดยถือว่าบัตรตอนนี้ก็มีแล้ว ก็ยังนําใส่ได้อยู่เนาะโอ้ดูดูดยก็มีแผนว่าขึ้นจากไปอยู่เนาะงานที่มักเป็นงานยังน้องทีน้องมักงานแบบใดก็ได้หมดเลยงานแบไใก็ได้หมดเลยเนาะก็มีภาษาพี่นองหาเงินหาคำทางฝั่งไทยเพิ่งก็มีอยู่ก็มีอยู่เนาะคำไปก็ต้องแมนโทรหาเขาเจ้าทางพุ่นหรือเราได้ใชมีแผนมาสิไปตอนไหนใช่ไหม ต้องพังืองก่อนน้ำพังืองก่อนโดย <c oughs> คือน้องเป็นลูกสาวเดียวบอนี่พ่อแม่ก็สิไไให้ไปอยบ่ถ้าทยจากไปนี่หอยูย่ไไให้ไปอยู่เนาะอืมคือว่าเฮาก็อยู่พี่เขากัดไลหับเฮากับ่มีกับโสซูงเนะาะแต่เป็นไปได้ก็จากไปหาอยู่ทางฝั่งไทยที่ว่าปัจจุบันนี้ก่ออาศัยแบบว่าเห็ไหาเห็ดหน้า ปลูกมันขายแต่การลายหับมันก็ยังบูพใจเอาบูพอืจคือน้องว่าบ่มีผู้เบาโสดเนาะ<ด>้าเปิดคลิปไปแลวม,มีผู้ชนใจอยากโอ้อยากลมเดชะนองลมบอก<ด>ลมเนาะ้าเพิ่นหมักได้เป็นลูกเป็นเมียเดชะนองกับพ่อมแล้บบ่สละความสดคือแบบใด,ดพ่อมแล้วเนาะ<ด>้าเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากเอาก็เอาเอามนดะ แต่ปัญหาสําคัญก็คือบ่มีโทรศัพท์เนาะมัมีโทรศัพท์ใช้อีกน้องเ้ยถ้าผูมักผู้อจากได้น้องเป็นครอบเป็นไปสร้างครอบสร้างครัวน้านี่นะจะปีน้องกะเอากะลมได้กะเอาเป็นแฟนได้กะอายุเท่าไรก็ได้เลยเท่าไรก็ได้เลยโดยน้องบมบทตั้งตั้งไว้แน่ว่าอายุนี่บบทจำกัด โดยเพราะว่าความหักบุได้จากัดอายุอยู่แล้วโอ้ความหักบุได้จากัดอายุอยู่แล้วพี่น้องเอ้ถ้าน้องว่าความหักบุได้จากัดอายุเนาะถ้าคนมีอายุสูงคนมีอายุลายนี่บางคนก็เป็นแบบพอห้างพอไม้อาจจะมีลูกติดนำได้นอกโดยวันนี้เพิ่นหมักน้องดิซ่เอาได้บ่มน,น้องได้นำ้ำสมุิแบบลูกเพิ่นอายุลายก อโอ้ถ้าเพิ่นหมักน้องเนาะให้เพิ่นเป็นร่มกับลูกเพิ่นจะก่อนก่อนจะมาเอาเขาน้องไปดูเป็นเมียในลูกทั้งลูกทั้งเพิ่นนี่ทับ<อ>ได้บ<อ>่ทับได้ทักับโวเฮานำโอ้มีเหตุผลพีน่นาะเลยเนาะถ้าเป็นบุคคลที่สนใจอาะร่มาะคุยกับน้องเนาะถ้าว่าเคยมีครอบครัวมีลูกมียางนำเลดแมนให้ไปศึกษาให้ทุกต่ ไปปรึกษากับลูกสะก้อนว่าหับน้องได้บอโอ้ถาเป็นหับได้น้องกะโอเคโอเคไม่มีปัญหายังโดยโดยโดยที่ผ่านมาที่สันองเคยมีผู้บ่าวอยู่บนน้องก็เคยอยู่ก็เคยมีอยู่เนาะก็เป็นคนรุ่นเล่าข้าวเดียวถือว่าตอนนี้นี่กระปุกคลิปนี่กระแมนบ่จํากัดอายุ ลมได้รุ่นเล่าเขาเดียวก็ลมได้รุ่นใหญ่ก็ลมได้โอ้ดูดูดูพี่เนาะพีเนาะสิ่งสําคัญกลคือต้องหักแท่ดูแลเขาได้เนาะถ้าเป็นภูมีอายุสูงวัยจะมีครอบมีครัวมีลูกมียังติดนําก็ต้องลมชวนนี่ให้เขาใจกันอีงตกลงกันถาว่ามีผูลมผููคุยภูมักนี่นะ น้องกะสิลมสิศึกษากันดนปานใดน้องถึงตัดสินใจเอากันหรือเป็นแฟนกันกะต้องแบบคุยกันแล้วก็แบบพูดจักนิสัยกันแว่บเขาเป็นคนเนวใดเขาเป็นแนวใดโอ้จึงตัดสินใจเนาะโดยกะใช้เวลาดนทำใดกะจักเดือนซ้อสามเดือนซ้อสามเดือนโดยถ้าแบบเข้าใจกันได้ก็นี่กะอาจจะบบหอดถ้าว่าเข้าใจกันง่ายเข้าใจกันไวกะอาจจะบบหอดเนาะ โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยกาเสียแต่ว่านองมึงมีโทรศัพท์คุยเนาะถ้ามีโทรศัพท์ก็สีได้แจกเฟซแจกไลน์น้องห้พี่น้องถ้ามีเอฟซีคอมาเสิร์ชสนใจอยากโออยากลมอยากทักทายเนาะกะสะดวกในช่วงใดเนอะถ้าเพิ่นผ่านบอเสิร์ชมาหายลมนี่กะช่วงใดก็ได้ช่วงใดก็ได้เนาะ ญาติมีแบบผู้ชนใจอยากลมอยากคุยแต่หายบอสเสิร์ตนี่มาโทรแล้วลมน้ำอะนะคือนอกนี่ก็ว่างเนาะช่วงนี้เนาะญาติว่าเกี่ยวเข่าเกี่ยวยังบเบิ้เข่าชุกแล้วบอตอนนี้ยเบิ้ลเนี่ยถ้าออกพรรษากันสนิเกี่ยวตอโอ้ถ้าออกพรรษาสิเกี่ยวตอปัจจุบันนี่เห็นยังสิปัจจุบันนี่กะเลี้ยงงวัวเลี้ยงงัวโอ้งัวหลายโตบองวัวบหลายหาโตโอ้งัวาหาโตโ,โตดย ก็คือว่าเอาเกี่ยวเข่ามันก็มีบนผูกลายเนาะช่วงนี้เนาะ<ด>แสดงว่าตอนนี้ช่วงนี้นี่ว่างมี<ด>เวลาว่างลาย,ยอคอมแมนมีโทรศัพท์กับสีสะดวกคุยหลายอะไรเนาะแต่ว่าม่นมีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยก็คืคอบอกเสิร์ตว่าพี่น้องเอ้ยถา้าสนใจอยากโอ้อยากลมถ้ามีเวลาก็าสีมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ,นะคือน้องเพูนช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าว่าเกี่ยวเข่าก็ก็แล้วไปพักส่วนหนึ่ง ก็ยังอยู่เป็นส่วนรายอหละเป็นวันนอแต่ว่าช่วงนี้ก็เลี้ยงแต่งัวกะธรรมดาเลี้ยงงานกับบนักโพปันไดก็มีโอกเวลาลมมีเวลาคุยอยู่โดยโดยดอ้าวสัพี่น้องไอ้คือสิเขาอ๊เข้าใจคือบบเสือร่มกับน้องคนก็น้องเดือนเพ้นน้อเน้ออายุสิบเก้าปีตอนนี้ก็เปิดคลิป เปิดหาคุยพร้อมสละความโสดถ้าว่าคุยเขาอกเข้าใจกันแล้วกะพร้อมน้องนๆสเปคมีแบบใดฉันน้องสเปคกแบบใดก็ได้สเปคกแบบใดก็ได้โบเลือกอยู่แล้วน้องแบบมีบ่แนวผู้ชายเป็นอยู่น้องบ่มักกัผู้ชายแบบโบมือเรื่องนะคุยแบบบมืเรื่องแบบโบมีเหตุผลโอ้บระมักคนบโบมีเหตุผล กินเหล้าชูยานี่ร่มได้บ่บบกิน,นเาาหล้าชูยาแต่่วาต้องกินแบบพ่อพมาณกินแล้วพม่าห่า่งสินะกินแบบพอประมาณเนาะกินยำมีมูมีพวกมผลิดมาเที่ยวน้ำกินประจำกินแล้ววายกับบอกโอเคโอเคที่ว่าชูยาเนี่ยกะธร,รรมดาเนาะลมได้เนะาะถ้าบวกเกินไปเนาะดบ,บติดซองสิงส่งเสพติดอีสักนี่กะ ถ้าเป็นไปได้ก็บออยากได้แล้วเนาะโดยโดย,โดยพี่นอ้องอ้าเอาซำนี้ก่อนพี่น,อนอ้องไว้เนาะไว้อว้ลมกัอนอีคลิปหน้าถ้ามีผู้ชนใจอยากโอจยากลมกับน้องเพื่อนก็นคือบอเสิดวาแหละถ้ามีเวลาว่างตรงกันกะสิพระญาญามมาให้ลมให้พี่นอ้นองเลยบอเสิดจิโทแล้วก็ให้ในลมให้ในคุยกับน,น้องเพื่นอนอีกท่านึงเนาะหรือว่าบอเสิดถามอันไดยังมาคบถวนกับคอมเมนต์มาพี่น้องเลยเนาะไว้โอกาสหนามา สัมผัสมาทำมาอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาชันนี้ก่อนโดยสบายดี